สามตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากับสินค้าใหม่ค่ะ ดินเบาปั้นแปะเปิดออกมานะคะ จะมีดินเบาจำนวน แปด สีด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ พร้อมทั้งแบบฝึกหัดโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะคะจำนวน ห้า แผ่นนะคะ คุณแม่คะดินเบาของเรานะคะ เป็นดินเบาที่เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้อ่ะไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ และที่สำคัญปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ สามารถให้น้องนะคะ มาผสมสีเป็นสีต่างๆ ตามชอบใจได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องสามารถปั้นเป็นแบบเป็นตัวได้นะคะ หรือว่าจะนำมาปั้นแปะนะคะ ในแบบฝึกหัดแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นการส่งเสริมจินตนาการนะคะ ส่งเสริมจินตนาการพร้อมทำพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ รวมทั้งนะคะ สินค้าของเราปลอดภัยด้วยค่ะ จะบอกว่าเซตนี้นะคะ มาในราคาเบาๆนะคะ อยากให้เล่นนะคะ เป็น activity ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กดสั่งซื้อนะคะ เรียกขานกันได้เลยค่ะสำหรับชุดดินเบาปั้นแปะ